สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมนะฮะ BasterST นะครับวันนี้เราจะมารีวิวนะฮะตัว รอเรียวดีกว่านะครับรอเรียว นะครับ ตัวนี้นะฮะจะขายในราคา 900 กว่าบาทไอ้900 กว่าคูปองนะครับแต่ว่าอยู่ในช่วงลดเนี่ยอยู่ในช่วงลดนะครับจะเหลือ675 คูปองนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะซื้อก็ต้องเติม 500 บาทขึ้นไปนะครับ โอเคเลยนะฮะราคานี้ประมาณนี้เลยแล้วก็ตัวนี้นะครับจะขายเป็นเหรียญ ในหลังจากเดือนนี้ใช่ไหมหลังจากวันที่ 31 เดือนนี้นะครับ 31 สิงหาคมนะครับจะขายเป็นเหรียญนะฮะก็รอซื้อกันได้เลยนะฮะคนที่สายฟรีอะไรแบบนี้นะครับก็รอซื้อหลังจาก 31 นะฮะแต่ผมจะซื้อ ถ้ามาคืนนี้ผมก็จะซื้อคืนนี้นะครับน่าจะมาคืนนี้แหละฮะผมจะซื้อเลยนะครับโอเคแล้วเรามาดูกันว่าเราจะเล่นแบบไหนกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกันนะ จำไว้นะฮะขายในราคา 675 คูปองนะฮะในช่วงลดนะครับแต่ว่าราคาจริงเนี่ย ราคา 900 กว่าคูปองนะครับ 675 คูปองนี่คุณจะได้อะไรบ้างคุณจะได้ skin นะครับ skin ตัวนี้ นี่ สวยงามครับ ผมก็จะซื้อ เอา skin นี้ด้วยเปล่า ผมก็ดูก่อนนะฮะ ก็สวยอยู่นะฮะ โอเค ก็คุณจะได้ทั้ง skin แล้วก็ตัวละครนะครับโอเค แต่ skin นี้นะฮะมันอยู่ในเซิร์ฟ ไต้หวันเท่านั้นนะฮะจะมาไทยไหมไม่รู้นะครับ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับมาแจ้งข่าว อย่าลืมกด Subscribe นะครับ
I'm like